แต่ข้อที่สำคัญมากก็คือว่า เราสุดท้าย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับนี่คือดีสลาตันณแดนใต้พื้นที่สื่อสารจากปากใต้นะครับจากเหตุการณ์การชุมนุมประท้วงของคนไทยนับตั้งแต่ปลายปี 2556 ที่ผ่านมานั้นนับว่าเป็นปรากฏการณ์ครั้งสำคัญของสังคมไทยนะครับที่ประชาชนนั้นมีการตื่นตัวทั้งเรื่องของการเมืองหลังจากที่เป็นไทยเฉยมานาน ซึ่งความไม่พอใจในการออกพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมนั้นและมีการพัฒนาขึ้นมาเป็นการขับเคลื่อนเพื่อปฏิรูปประเทศไทยซึ่งก็นับว่าเป็นเป้าหมายร่วมของกลุ่มเครือข่ายภาคประชาสังคมในเวลานี้ หากจะกล่าวคำว่าปฏิรูปนะครับเราคงได้ยินคำนี้อยู่ทุกๆวันไม่ว่าจะเป็นจากเวทีกปปส.หรือว่าจากฟากฝั่งรัฐบาลหรือจะเป็นสื่อมวลชนหนังสือพิมพ์โทรทัศน์หรือสื่อออนไลน์แล้วก็วงเสวนาต่างๆนะครับอะไรคือปฏิรูปทำไมต้องปฏิรูปปฏิรูปเพื่ออะไร แล้วก็ปฏิรูปอย่างไรปฏิรูปไปทางไหน แล้วก็ปฏิรูปอะไรบ้างปฏิรูปอะไรก่อนหลัง จะเริ่มปฏิรูปยังไงแล้วใครเป็นคนปฏิรูป หลากหลายประเด็นในเรื่องราวของปฏิรูปนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ทุกฝ่ายเห็นพ้องต้องกันนั่นก็คือประเทศไทยต้องปฏิรูป ความเห็นต่างทางการเมืองของคนไทยจนแบ่งเป็นสองขั้วอย่างชัดเจนจนบางช่วงเวลาได้มีการปะทะทางความคิดจนแปรเปลี่ยนกลายเป็นความรุนแรงมีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บจากเหตุการณ์ขัดแย้งที่เกิดขึ้น
ประเด็นใหญ่ที่สุดของการ ตั้งคำถามว่าทำไมต้องปฏิรูป เพราะว่าประชาชนชาวไทยตอนนี้ แบ่งเป็นสองสี แล้วก็ขยับเข้ามาเผชิญหน้ากันแล้ว ถ้าเราไม่ตัดสินใจเรื่องการปฏิรูปนะครับ รอยปริรอยแยกนี้จะปริจะแยกจะขัดแย้งกันไปมากขึ้นมากขึ้น และอย่าพูดว่าการแยกประเทศไม่เป็นจริงไม่ได้นะครับ ไม่งั้นไม่ออกมาอย่างนี้นะครับ ถ้าเราไม่เชื้อเชิญกันมาทำปฏิรูปซะวันนี้เนี่ย รอยแยกรอยปริ รอยกระทบกระทั่ง การต่อสู้และการขัดแย้งทางการเมือง ว่าจะเป็นภัยมหาศาลเลยของประเทศไทย บางท่านก็ลี้ภัยไปแล้วนะครับเริ่มจัดตั้งกองกำลังอิสระ อันนี้มันมีจริงๆมันไม่ใช่ไม่มีมันมีจริงๆดังนั้นแล้วทิศทางที่เราจะไปเนี่ยเป็นทิศทางที่สำคัญมากๆก่อนที่ประเทศไทยจะแตกเป็นเสี่ยงๆนะครับ โดยที่เราแทบจะหาอะไรไม่เจอกันเลยเนี่ยเราต้องหยิบยกเรื่องนี้มาคุยกัน และทางกลางที่สุดไม่ใช่ทางเลือกก็แล้วกันไม่ใช่ทางกลาง ก็คือการปฏิรูป
การปฏิรูปประเทศไทย นะครับสิ่งที่ท้าทายกระบวนองค์กรชุมชนภาคใต้ตั้ง14จังหวัดกับกระบวนองค์กรชุมชนเนี่ย กับประกอบส่วนนะครับ 4-5 ส่วนเนี่ยเข้ามากัน และช่วยกันใส่ความรู้ ช่วยกันใส่ประสบการณ์และก็ช่วยกันใส่อนาคต ให้รถคันนี้ พุ่งไปข้างหน้าเผื่อลูกหลานเผื่อแผ่นดินไทยในภาคใต้ของเรานะครับ แล้วก็ส่วนเชื่อมโยงไปกับภาคอื่นด้วยเดี๋ยวก็ว่าแบ่งแยกดินแดนแล้ว
ความขัดแย้งทางการเมืองไทยที่เกิดขึ้นต่อเนื่องมายาวนานทำให้หลายฝ่ายเห็นพ้องต้องกันว่าประเทศไทยถึงเวลาแล้วที่จะต้องปฏิรูปภายใต้วิถีทางในระบอบประชาธิปไตยทั้งทางด้านการเมืองเศรษฐกิจสังคมและการศึกษาซึ่งการปฏิรูปจะเกิดขึ้นและสำเร็จได้นั้นจำเป็นจะต้องมีองค์ประกอบจากความเห็นของประชาชนทุกภาคส่วนทุกฝากฝั่งทุกกลุ่มทุกสี เครือข่ายองค์กรชุมชนและประชาสังคมเพื่อการปฏิรูปนะครับเป็นองค์กรหนึ่งที่เกิดจากการรวมตัวของเครือข่ายองค์กรชุมชนและภาคประชาสังคมทั่วทั้งประเทศที่ทำงานเกี่ยวกับการพัฒนาในชุมชนฐานรากมากว่า 30 ปีได้ร่วมกับสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนองค์การมหาชนสำนักงานภาคใต้นะครับได้ร่วมกันจัดเวทีสัมมนาการปฏิรูปประเทศไทยซึ่งจัดขึ้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีเมื่อวันที่ 6 และ 7 มีนาคมที่ผ่านมาเพื่อเป็นการประมวลข้อเสนอแนะการปฏิรูปประเทศไทยและความคิดเห็นของผู้นำขบวนองค์กรชุมชนและประชาสังคมรวมทั้งพลเมืองทั้ง 14 จังหวัดภาคใต้นะครับวันนี้เรามีบรรยากาศในการเสวนามานำเสนอให้กับคุณผู้ชมได้รับชมกันครับ
ครับเขาไม่ได้มีประเด็นมาโต้แย้งว่า
กระแสปฏิรูปประเทศคือหนทางหนึ่งที่อาจจะเป็นทางออกร่วมกันของคนไทยในสถานการณ์ความขัดแย้งที่เกิดขึ้นเพื่อหลีกเลี่ยงความรุนแรงและความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นกับประเทศชาติ
เฉพาะองค์กรชุมชนเราเนี่ย เราก็ปฏิรูปกันมาต่อเนื่องนะ งานที่เราทำเนี่ยเป็นงานปฏิรูป แต่ทำไม เราต้องมาพูดปฏิรูป อีกครั้งหนึ่ง เราก็จะไปจัดเวที ทั้ง5ภาคนี่แหละ แต่ภาคใต้เนี่ยถือว่าเป็น ภาคสำคัญนะครับที่จะให้เกิดการ ตั้งหลักตั้งธง ก่อเริ่ม นะครับที่จะเป็นการปฏิรูป ไม่รู้ครั้งที่เท่าไหร่นะแต่ถือว่าเป็นการปฏิรูปครั้งใหญ่ ที่สุดในสังคมไทยนะครับ ตั้งธงว่าตอนนี้มีกลุ่มเดินหน้าปฏิรูปนะครับ
แต่การปฏิรูปจะประสบผลสำเร็จได้นั้นจำเป็นต้องมีโครงสร้างและมีองค์กรที่มีกฎหมายรองรับและที่สำคัญคือการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน
ชาวบ้าน ทำ องค์กรเดียวไม่ได้ผมย้ำนะครับ ต้อง มวลมหา การร่วมมือจริงๆถึงจะทำได้เพราะนี่คือเรื่องใหญ่ที่สุดเป็นการปฏิรูปครั้งใหญ่ที่สุดในประเทศไทยในสังคมไทยที่ผ่านมานะครับ อันที่สองคือองค์กรเพื่อการปฏิรูปประเทศ นะครับเพื่อ ถูกต้องตามฐานะมีกฎหมายรองรับ จะเป็นเราก็ได้จะเป็น อื่นก็ได้เรายินดีสนับสนุนนะครับแต่ควรจะ มีองค์กรที่รับผิดชอบเรื่องนี้โดยตรงไม่งั้นแล้วการนำพาเรื่องนี้จะไม่ชัดเจน นำพาไปสู่การปะทะขัดแย้งนำพาไปสู่ สิ่งที่เราไม่อยากให้เกิดนะครับ เราต้องตั้งธงไปถึง 2567 ว่าเราจะปฏิรูปประเทศไทยเนี่ยมีกี่เรื่องกี่เนื้อหาอะไรก่อนอะไรหลังนะครับ
ซึ่งเงื่อนไขสำคัญของการปฏิรูปคือการสร้างพลังร่วมของทุกเครือข่ายภาคประชาสังคมและประชาชนทั่วไปรวมทั้งองค์กรภาคธุรกิจองค์กรภาควิชาการเพื่อสร้างพลังสังคมที่จะขับเคลื่อนการปฏิรูป
ไม่แลกปากฟันมีเราปากจริงๆตอนนี้
ในเวทีวันนั้นนะครับประเด็นหนึ่งที่วงเสวนาได้หยิบยกมาสนับสนุนว่าทำไมประเทศไทยถึงต้องปฏิรูปนะครับโดยได้หยิบยกปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นและดำรงอยู่ในพื้นที่ภาคใต้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของปัญหาพลังงานที่ดินความยุติธรรมและแม้แต่เหตุการณ์ความไม่สงบใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ในหัวข้อเสวนาที่ว่าความจริงภาคใต้วันนี้ นายประสิทธิ์ชัยหนูนวลนักวิชาการอิสระได้กล่าวถึงปัญหาพลังงานของประเทศไทยว่าแผนปฏิบัติการด้านพลังงานในหลายพื้นที่ของภาคใต้ทั้งฝั่งอ่าวไทยและฝั่งอันดามันคือภัยคุกคามเงียบที่ทำลายฐานทรัพยากรของประชาชนในขณะที่ผู้ได้ประโยชน์คือกลุ่มทุนด้านพลังงานและพ่อค้าคนกลางเป็นหลัก การปฏิรูปด้านพลังงานนั้นต้องสร้างให้ภาคประชาชนเข้มแข็งผลักดันให้ประเด็นด้านพลังงานเป็นประเด็นสาธารณะ
ผมจะลองคลี่นะครับปัญหาเรื่องพลังงานก่อน ซึ่งผมก็จะว่าหลายคนเนี่ยพอจะทราบแล้วปัญหาตอนนี้ของเรื่องพลังงานคือการผูกขาดนะครับ เวลาเราพูดเรื่องการผูกขาดพลังงานเนี่ยมันมีอยู่อย่างน้อย3ขั้นตอนนะครับ ขั้นแรกเนี่ยผมเรียกว่ามันเป็นรากของปัญหานะครับ ก็คือว่าวิธีคิดเรื่องของการออกแบบเรื่องพรบปิโตรเลียมเมื่อปี 2514 เนี่ยมันเป็นวิธีคิด แบบผูกขาด คือวิธีคิดนะครับมันผูกขาดมาตั้งแต่พรบแล้วตั้งแต่แผนแล้ว แล้วพอไอ้พรบมันผูกขาดเนี่ยการออกแบบกลไกเนี่ยก็มันผูกขาดด้วยและเอื้อประโยชน์ด้วย มีเพียงคนบางกลุ่มที่เข้าถึงนะครับ กลุ่มทุนข้าราชการผูกขาด เช่นเราจะเห็นว่าข้าราชการในกระทรวงพลังงานก็จะเป็นบอร์ดในหลาย ๆ บริษัทอย่างเงี้ยครับ ใครลุกขึ้นมาค้านถ่านหินก็จะถูกถามว่าแล้วไม่ใช้ไฟฟ้าหรือไง คนละเรื่องนะครับ แต่เราตั้งคำถามอันนี้เพราะเราไม่มีความรู้ไง เพราะเราไม่รู้เราเลยตั้งคำถามว่าไม่ใช้ไฟฟ้าหรือไง คัดค้านเชฟรอนแล้วคุณไม่ใช้น้ำมันหรือไงนี่มันคนละเรื่องนะครับ แต่ว่าเราถูกปลูกฝังนี้เพราะเราไม่รู้นะครับ แล้วกระทรวงพลังงานก็ผลิตความรู้ออกมานะครับ แล้วสุดท้ายเนี่ยไอ้ความรู้แบบเนี้ยมันชอบทำที่จะไปสร้างแผ่นหิน ชอบทำที่จะไปขุดเจาะน้ำมัน ผมยกตัวอย่างคร่าวๆในภาคใต้เนี่ยที่เจอหนักๆนะครับ ไล่มาเลยครับอันนี้ยกประจวบไปก่อนนะปะทิวชุมพร ท่าสารานะครับ ลุ่มน้ำปากพนังเกาะสมุยจะนะนะครับ ทะเลสาบกระบี่กันตังปากบาลานะครับไอ้นี่ที่เจอแบบหนักๆนะครับ สงขลาเนี่ยขุดเจาะน้ำมันตอนนี้ครับมันก็กระทบกันเต็มหมดเลยนะครับชายหาดพังไปแล้วผมหมายถึงแถวสทิงพระละโนดนะฮะยังไม่ได้ลามไปถึงแถวเทพาพวกโน้นนะครับ ที่ท่าสาราเนี่ยนะครับก็ บริษัทยักษ์ใหญ่ของโลกก็จะข้ามมาสร้างฐานปิโตรเลียมใหญ่นะครับที่นี่นะครับ ไอ้นี้ที่เขาเรียกว่าเกาะเพื่อชีวิตนะครับสมุยพะงันเกาะเต่าสามเกาะเนี่ยก็จะโดนล้อมด้วยหลุมขุดเจาะน้ำมันคนก็ลุกขึ้นมาครับ ไอ้นี้ที่ท่าฉางที่สุราษฎร์นะครับไอ้นี้สัมปทาน2 ล้านไร่บนบกเลยนะครับ อันนี้ที่ลันตานะครับที่กระบี่นะครับไม่ใช่เฉพาะลันตาครับกระบี่ตั้งแต่เหนือคลองขึ้นไปนะครับถึงเกาะลันตาเนี่ยไอ้นี่โดนหมดเรื่องโรงไฟฟ้าถ่านหินนะครับ ไอ้นี่ที่ตรังครับที่ตรัง นี่ที่หัวไซครับลุ่มน้ำปากพนังนะครับไอ้นี่ที่พะทิวทั้งหมดนี้ครับมันเป็นภัยคุกคามที่ ถ้าเราไม่จัดการบางอย่างเนี่ยนะครับภัยคุกคามนี้เนี่ยเวลาเราพูดเรื่องพลังงานเนี่ยดูเหมือนเป็นราคาน้ำมันดูเหมือนเป็นเรื่องไฟฟ้าแต่ว่าเอาก็จริงแล้วมันคือการทำลายฐานทรัพยากร เวลาเกิดโรงไฟฟ้าถ่านหินที่ไหนเนี่ยนะครับตอนนี้เนี่ยเตรียมไว้เลยครับหายนะแน่นอน งานวิจัยของฮาร์วาร์ดที่ออกมานะครับทำให้บารักโอบามาประกาศปิด150โรงไฟฟ้าถ่านหินทันที ในอเมริกาจีนปิดทันทีครับแล้วสร้างโซลาร์เซลล์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกเกาหลีใต้ก็ประกาศทันทีครับว่าจะเป็น1ใน5ของโลกที่ทำเรื่องพลังงานหมุนเวียนภายในปี58อย่างเงี้ยครับ เพราะฉะนั้นเวลาพูดเรื่องพลังงานมันหมายถึงว่าปฏิบัติการหลับพื้นที่เนี่ยมันจะแปลภาคใต้ทั้งหมดเนี่ยให้เป็นแผ่นดินมลพิษและเป็นอุตสาหกรรม เพราะฉะนั้นเวลาตอนที่ผมไปสมุยแล้วศึกษาข้อมูลเนี่ยปีหนึ่งมีเงินหมุนเวียนอย่างน้อย 70,000 ล้านเนี่ย 70,000 ล้านนี่มีคนอยู่ประมาณ100 กว่าอาชีพได้รับประโยชน์ มันไม่มีที่ไหนละฮะนอกจากพื้นที่การท่องเที่ยว ที่ลันตาเนี่ยครับก็มีเป็นร้อยอาชีพเลยครับ และมันไม่มีที่ไหนละฮะว่าขายโรตีได้เดือนละ 40,000 เหมือนในพื้นที่การท่องเที่ยว มันไม่ได้เฉพาะผู้ประกอบการนะฮะแต่เป็นร้อยอาชีพเลยครับที่อยู่ที่นี่เนี่ยเมื่อเทียบกับสิ่งที่เราต้องสูญเสียกับการได้โรงไฟฟ้าถ่านหินมาเนี่ยนะครับมันเทียบกันไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นเวลาพูดถึงเรื่องพลังงานสำหรับคนกรุงเทพ อาจจะเป็นปัญหาเรื่องราคาและผลประโยชน์แต่สำหรับคนภาคใต้คือการทำลายฐานทรัพยากร เราเจอสองชั้นครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย
นายไมตรี จงไกลจักร เครือข่ายเพื่อการปฏิรูปสังคมและการเมืองได้กล่าวถึงปัญหาและความเหลื่อมล้ำของสังคมคนใต้ที่จะต้องปฏิรูปคือปัญหาเรื่องที่ดิน โครงสร้างอำนาจรัฐ และกระบวนการยุติธรรม
ตั้งคำถามว่าเฮ้ยแล้วทำไมต้องปฏิรูป เรามีรูปธรรมชัดๆนะครับว่าปัญหาทั้งหมดที่เราพูดมาเนี่ย ผมเชื่อว่ากระบวนการประชาชนหรือกลุ่มคนหรือองค์กรต่างๆได้เสนอมาแล้วทุกรูปแบบรัฐบาล นะครับก็คือว่ายกตัวอย่างเอาใกล้ๆนะครับรัฐบาลสุรยุทธ์ ซึ่งมาจาก การปฏิวัติ ปัญหาทั้งหมดอยู่เหมือนเดิม รัฐบาลอภิสิทธิ์ซึ่งมาจากอะไรก็ตามแต่ว่าเป็นพรรคหนึ่งละปัญหาก็ยังอยู่เหมือนเดิม และไม่ได้รับการแก้ไขนะ อันนี้ผมก็ยืนยันกันได้ รัฐบาลนายกยิ่งลักษณ์ กรรมการมีทุกอย่างเหมือนกัน ปัญหาทั้งหมดก็อยู่เหมือนเดิม องค์กรชุมชนก็อยู่เหมือนเดิมทั้งหมดไม่ว่ารัฐบาลแบบไหนทั้ง3แบบนี้ที่มาอันนี้ถ้าใครเถียงก็ค่อยแลกเปลี่ยนกันในวงย่อยแต่ว่าปัญหาทั้งหมดอยู่เหมือนเดิมและทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่พยายามคิดหลายกลุ่มเนี่ยทั้งภาคใต้เนี่ยเขาบอกว่าแล้วจะปฏิรูปอะไรให้เป็นธรรมกับเราอันนี้คือโจทย์ของภาคใต้ใช่ไหมครับ กระบวนการเลือกตั้งเหรอบางคนก็คิดแบบนี้นะครับว่ากระบวนการเลือกตั้งมันมีปัญหา อันนี้มันไม่อาจจะไม่ใช่เรานะแต่ว่าหลายคนก็คิดแบบนี้ เรื่องคอร์รัปชันกลุ่มธุรกิจที่เกี่ยวข้องเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าเรื่องคอร์รัปชันเป็นเรื่องใหญ่แต่องค์กรชุมชนยังพูดน้อยเรื่องนี้นะครับ เรื่องกฎหมายที่ไม่เป็นธรรมหลายคนก็พูดเรื่องกฎหมายไม่เป็นธรรมมากกฎหมายที่ดิน5ฉบับที่เกี่ยวข้องก็ไม่เป็นธรรมแต่ว่าแค่พูดนะครับพูดว่าไม่เป็นธรรม บางกลุ่มก็ลงไปคิดลึกกว่านั้นนะครับบอกว่าที่มีปัญหาเพราะโครงสร้างอำนาจแบบเดิม เพราะเมื่อกี้เรายืนยันแล้วว่ารัฐบาลแบบไหนก็แก้ปัญหาเราไม่ได้เพราะโครงสร้างอำนาจแบบเดิม ก็คือนิติบัญญัติบริหารตุลาการ ทำไม่ได้แล้วเขาเลยบอกว่าควรมีสภาพลเมืองให้ประชาชนมีอำนาจถาวรตรวจสอบปฏิรูปได้อย่างยั่งยืนนะครับ เรื่องที่สองที่เขาคิดก็คือว่ากระจายอำนาจกระจายยังไงเลือกตั้งผู้ว่านะครับให้บริหารทรัพยากรเองในจังหวัด จัดการศึกษาเองในจังหวัดจัดเก็บภาษีเองในจังหวัดออกข้อบัญญัติจัดการตนเองในจังหวัดและมีสภาพลเมืองถ่วงดุลในระดับจังหวัดและระดับตำบลนะครับ ปฏิรูปที่ดิน บอกว่า ถ้าจะปฏิรูปที่ดินได้เนี่ยอันที่หนึ่งต้องทำเรื่องภาษีอัตราก้าวหน้าที่ดินอันที่สองพอเก็บภาษีที่ดินมีเจตนาเป้าหมายของกฎหมายฉบับนี้ก็คือว่า เพื่อให้เขาปล่อยที่ดินออกจากมือ ความหมายเกิน50ไร่ถ้าจะปล่อยที่หนึ่งปล่อยให้ลูกให้หลานให้ภรรยาให้น้องให้นี่ถือว่าปล่อยขั้นที่หนึ่งขั้นที่สองจ่ายภาษีไม่ไหวก็ขาย ขายใครล่ะพี่น้องเราไม่มีตังค์ซื้อก็เลยมีพรบธนาคารที่ดินขึ้นมาเพื่อทำหน้าที่เปรียบเสมือนไฟแนนซ์รู้จักไฟแนนซ์รถนะครับ หมายความว่าที่ดินแปลงนี้อยากขายเราก็ไปเรียกธนาคารที่ดินให้ไปซื้อ ถ้าเราเห็นที่ดินแปลงนี้สวยใกล้บ้านเราเขาประกาศขายเราเรียกธนาคารที่ดินไปซื้อให้แล้วเราก็ผ่อน ผ่อนเสร็จก็เป็นของเราเราไม่มีผ่อนเราก็เช่าซื้อเหมือนรถซื้อรถนะครับดังนั้นธนาคารที่ดินมีหน้าที่กระจายการถือครองที่ดิน อันสุดท้าย ที่ก็บอกว่าต้องปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมเพราะอะไรเพราะว่าปัจจุบันในกระบวนการยุติธรรมเป็นการกล่าวหา กระบวนการยุติธรรมขั้นต้นก็คือตำรวจ บังคับบัญชาโดยรัฐบาล กระบวนการขั้นที่สองอัยการและศาลกระบวนการกล่าวหาเราก็จะกลายเป็นผู้ผิดก่อนแล้วและติดคุกเราไม่มีเงินประกันก็ติดคุกขณะนี้มีคนติดคุกอยู่ในเรือนจำและไม่มีโอกาสต่อสู้เลย 50,000 คน อย่างน้อย 50,000 คนไม่มีโอกาสต่อสู้เพราะไม่มีเงินต่อสู้ หลายคนศาลตัดสิน และไม่ผิดติดคุกมา3 ปี เพราะว่าศาลยกฟ้องไม่ผิดถูกกล่าวหาแต่เขาไม่มีโอกาสต่อสู้ติดคุกเสียอิสระไป3 ปีอย่างน้อยนะครับนี่คือเป็นหัวใจว่า ต้องจากการกล่าวหาเป็นไต่สวนนะครับกระบวนการยุติธรรม อันที่สองต้องเดินไปเชิญสืบด้วยนะครับ ไม่ใช่แค่ให้อัยการพนักงานสอบสวนเป็นทำฝ่ายเดียวนะครับ ใช้วิถีชีวิตวัฒนธรรมเป็นหลักฐานประกอบการพิจารณาคดีในศาลด้วย แล้วก็ใช้ตัดสินแบบคณะลูกขุนไม่ใช่คนหนึ่งคนเป็นคนชี้เป็นชี้ตายคน อันนี้ซึ่งประเทศไทยมีประเทศเดียวแล้วที่ทำอยู่นะครับ สุดท้ายคือว่าให้มีพรบกองทุนยุติธรรม ความหมายคือว่าถ้าโดนคดีกองทุนยุติธรรมต้องประกันตัวก่อนให้ได้ต่อสู้ ไม่รู้ว่าผิดหรือถูกต้องได้สู้ก่อน ถ้าไม่มีโอกาสได้สู้ เราก็ถือว่าเราเข้าไม่ถึงกองทุนยุติธรรมเปรียบเสมือนโรงพยาบาลของรัฐ โรงพยาบาลของรัฐป่วยอะไรก็ไปหาโรงพยาบาลได้ อันนี้มีคนเสนอถึงขั้นว่าให้มีทนายประจำท้องถิ่น ทุกท้องถิ่นต้องมีทนายดูแลคนในตำบลตัวเอง ถ้าโดนคดีต้องไปช่วยก่อน กองทุนยุติธรรมเป็นคนประกันให้นะครับ
นายมะเสาวดี ไสสากา หัวหน้าสำนักงานสภาเกษตรจังหวัดยะลา ตัวแทนจาก 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ ได้กล่าวถึงสิ่งที่ต้องปฏิรูปในพื้นที่ คือปัญหากลไกของรัฐ ที่สร้างความไม่ไว้วางใจของประชาชน โดยเฉพาะเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคง การคอร์รัปชัน และปัญหาการเข้าถึงกระบวนการยุติธรรมของประชาชน
สบต.นี่ต้องปรับเปลี่ยนเลยนะ กระบวนการติดตามผล ต้องปรับเปลี่ยน กระบวนการคัดสรรคือต้นน้ำจริงๆก็คือการคัดสรร ต้องปรับเปลี่ยนนะ คัดสรรโดยเฉพาะคัดสรรในเรื่องของงบประมาณที่จะให้ใครต่อใครขับเคลื่อนต่อเพื่อไปหาธงสันติภาพ ต้องจัดการใหม่ นะ เรื่องของการเรียนรู้ ต้องปรับเปลี่ยนนะ เรื่องของการปฏิบัติปรับเปลี่ยนแล้วก็การติดตามผลสบต.ขาดการติดตามผล เพราะฉะนั้นรายงานสบต.จะเสร็จแต่ไม่สำเร็จ หลายๆอย่างจะเสร็จแต่ไม่สำเร็จไม่สามารถที่จะไปหาธงได้ นะ ผมยกตัวอย่างง่ายๆให้ท่านนี่ผมเล่าเรื่องที่ผมคุยกับท่านในฐานะที่เป็นอนุกรรมาธิการ ผมบอกว่า อย่างน้อยที่สุดผมอยากเห็นท่านเอาองค์กร3จังหวัดนี่แหละมาติดตาม มาประเมินงานของท่านเพราะที่ผ่านมาสบต.เนี่ยมีแต่องค์กรภายนอกม.บุรพายังเป็นสถาบันที่ไป ติดตามประเมินผลการขับเคลื่อนของสบต.เลย นะฮะ แต่โชคดี ปีที่ผ่านมานี่ สบต.จัดงบกว่า6ล้านบาทให้กับมหาลัยทั้ง5มหาลัยในพื้นที่3จังหวัดและ สงขลาด้วยนะฮะขับเคลื่อนเรื่องการประเมินผลเพราะฉะนั้น วันนี้ก็เลยสามารถชี้ได้ว่า งานสบตไม่เคย ไม่สำเร็จทั้งหมดเกือบ 80% ไม่สำเร็จ
ความขัดแย้งทางการเมืองของสังคมไทยนั้นนำไปสู่ความแตกแยกแบ่งฝักแบ่งฝ่ายแบ่งสีกันอย่างชัดเจนในทุกวันนี้นะครับและอาจจะนำไปเกิดวิกฤตทางการเมืองและสู่ความรุนแรงในอนาคตได้สถานการณ์เช่นนี้นะครับหลายฝ่ายก็พยายามที่จะเข้ามามีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาและสิ่งหนึ่งที่หลายฝ่ายนั้นเห็นร่วมกันนั่นก็คือการปฏิรูปประเทศไทยแต่สิ่งที่เห็นต่างก็คือห้วงของเวลาปฏิรูปก่อนเลือกตั้งหรือเลือกก่อนปฏิรูปนะครับรายการดีสลาตันณแดนใต้ของเราก็ขอเป็นพื้นที่สื่อสารของกระบวนการปฏิรูปของภาคประชาสังคมในพื้นที่ภาคใต้ที่กำลังขับเคลื่อนอยู่ในขณะนี้ ครับทั้งหมดนั่นก็คือเรื่องราวของการขับเคลื่อนปฏิรูปประเทศไทยนะครับสัปดาห์หน้าเราจะนำเรื่องราวของกระบวนการปฏิรูปของภาคประชาสังคมในพื้นที่จังหวัดภาคใต้มานำเสนอต่อในเรื่องราวของจะปฏิรูปอะไรและอย่างไรเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมและลดความเหลื่อมล้ำของสังคมคนใต้และนี่คือทั้งหมดของดีสลาตันณแดนใต้พื้นที่สื่อสารจากปากใต้ครับหากคุณผู้ชมท่านใดมีข้อเสนอแนะหรือติชมรายการก็สามารถติดต่อเรามาได้หลายช่องทางด้วยกันนะครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ